แตงโมนิดาแม้ว่าเจ้าตัวจะจากไปแล้วนะแต่ความน่ารักความทรงจำเนี่ยยังอยู่ในใจของทุกๆคนนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแฟนหนุ่มเบิร์ดเขาก็ได้มีการโพสต์คลิปโชว์ความสามารถพิเศษของแตงโมมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงด้วยค่ะ
อ้อมหัว
อันนี้ความสามารถพิเศษนะครับ
ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะฮะ
แล้วไปจับหูติ่งหูขวาของตัวเอง
เชี่ยแล้วไง ลงกล่องได้ไหมเนี่ย
อ้อมหัว
เนี่ยแหละใครเห็นครั้งแรกต้องตกใจว่าสาวแตงโมทำได้ยังไงคลิปนี้นะคะแฟนหนุ่มเบิร์ดเทคนิคค่ะได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
แล้วไปจับหูติ่งหูขวาของตัวเอง
เชี่ยแล้วไง
เป็นคลิปที่แตงโมเขาโชว์ skill ความยืดหยุ่นของร่างกาย
ลงกล่อง
ด้วยการใช้มือขวาพาดที่คออ้อมมาจับติ่งหูขวาของตัวเอง
อ้อมหัว
บอกเลยว่าถ้าตัวไม่อ่อนจริงๆทำไม่ได้นะ
แล้วไปจับหูติ่งหูขวาของตัวเอง
ครับ
ขนาดเบิร์ดยังบอกว่าเป็นความสามารถพิเศษของคุณนาย
เชี่ยแล้วไง ลงกล่องได้ไหมเนี่ย
ท่ายากซะด้วย หลังแฟนคลับได้เห็นคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ชื่นชมความสามารถของแตงโม แล้วก็บอกเหมือนกันเลยว่า
อ้อมหัว
คิดถึงแตงโมมากๆค่ะ
โอ้โหแถมล่าสุดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่เปิ้ล
แล้วไปจับหูติ่งหูขวาของตัวเอง
วันนี้นะคะทุกคนที่เข้ามาในเพจแม่จูนขายส่งนะคะ
แม่จูนนะครับร่วมกับหนุ่มเบิร์ดครับทำโปรเจกต์ โมเหมียวครับช่วยเหลือแมวจรจัดที่รักของนี่ฮะสาวแตงโมนะครับ
วันนี้เราไม่ขายสินค้าเกาหลีนะ วันนี้ขอให้เพจแม่จูนขายส่งเป็นตัวแทนส่งต่อ
ก็มีการจำหน่ายเสื้อยืดลายแมวน่ารักนะฮะ
ทำบุญให้กับโมเหมียวอ่าวันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แม่จูนกับพี่เบิร์ต
ฝีมือหนุ่มเบิร์ดนะฮะเพื่อหารายได้ช่วยเหลือน้องแมวจรจัดทั่วประเทศนะครับแล้ว
ได้ร่วมทำให้พี่โม
ค่ะ
ก็งานนี้ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีทีเดียวนะครับขายหมดภายในสามนาที
อืม โอ้โฮ
แถมยอดประมูลเสื้อตัวพิเศษนี่จัดไปเลยฮะ
ค่ะ
สามหมื่น บาทนะฮะแล้วก็ pre-order นะฮะยอดจองเต็มหมดแล้วนะ
อ๋อตัวนี้เหรอ อ๋อเหรอ
เออตัวนี้ สามหมื่น คนประมูลไปเนี่ยฮะแล้วก็รายได้ก็อย่างที่บอกไปฮะเอาไปช่วยเหลือน้องแมวจรจัดนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีฮะทั้งหนุ่มเบิร์ดแล้วก็สาวแตงโมเนี่ยก็ชอบเลี้ยงแมวใช่ไหมอื
โอ้โฮ ค่ะ อา อืม ชอบมาก
มก็เลยหารายได้ไปช่วยเหลือน้องแมวนั่นเองนะฮะ
อืม
ส่วนโปรเจกต์ต่อไปต้องรอนะ
ต้องรอ
ว่าจะมีอะไรมาประมูลกันบ้างนะฮะ
ต้องบอกว่าปักหมุดดีๆเลยนะ เพราะว่ายอดจองต่างๆเนี่ยหมดเร็วมากด้วยที่สำคัญเนี่ยได้ทั้งเสื้อแล้วก็ได้ทั้งบุญด้วยนะคะ
ครับ ครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ